ทุกคนเคยเป็นกันไหมครับ ช่วงเวลาที่มีงานเยอะ แต่เวลาในการทำงานมีไม่พอ บางครั้งอาจลืมงานที่จะทำส่ง บางครั้งก็ทำส่งไม่ทัน เพราะคนเรามีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน ทำให้การทำงานที่มันเยอะเกินไปอาจส่งผลต่อชีวิตประจำวัน ต่อการพักผ่อนของเรา ทำให้งานที่ออกมานั้นดูไม่มีคุณภาพ สวัสดีครับ ผมนายกิตินันท์ภูษา ผมอยากจะมานำเสนอโปรแกรมที่มีชื่อว่า Microsoft Teams ครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องโหลด Microsoft Teams จาก Microsoft Store นะครับ เข้า Microsoft Store แล้วพิมพ์คำว่า Microsoft Teams ครับ นี่นะครับ หน้าตาของ Microsoft Teams เมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วกดติดตั้งเลยครับ ก็ Microsoft Teams ก็กินพื้นที่ไม่เยอะนะครับ สามารถใช้ได้กับ PC ทุกสเปค และก็สามารถใช้ทั้ง Android ด้วยครับ Microsoft Teams ใช้งานได้หลายรูปแบบครับ ทั้งสามารถจัดการตารางงานและสามารถทำเป็นโปรแกรมในการนัดประชุมได้ครับ หรือจะทำการเรียนการสอนผ่านแอป Microsoft Teams ก็ได้ครับ
นี่นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ให้เปิดโปรแกรมเข้าไปเลยนะครับ แล้วโปรแกรมก็จะขึ้นหน้าที่สามารถล็อกอินอีเมลที่เราเคยล็อกอินไว้ได้ หรือใช้อีเมลอื่นได้ นี่นะครับ แต่ส่วนตัวผมจะใช้อีเมลเดิมที่เคยล็อกอินไว้นะครับ ก็เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะมีเมนูหลักๆอยู่ 4 เมนูนะครับ กิจกรรมที่เรากำหนดไว้ แชท หรือประชุม สุดท้ายก็ปฏิทิน ปฏิทินนี้นะครับ คือสิ่งที่เราจะมานำเสนอในคลิปวิดีโอนี้ ปฏิทินตัวนี้คือการแจ้งเตือนกำหนดงานว่าเราจะทำงานอะไรบ้าง ซึ่งเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนมุมมองได้นะครับ ว่าเราจะปรับเปลี่ยนแบบอันนี้ ปรับเปลี่ยนเป็นรายสัปดาห์ รายวัน แบบนี้ก็ได้นะครับ สมมติว่าเราเอาแบบรายวันนะครับ วันนี้ 25 พฤหัสบดี ก็มีเป็นอันนี้เป็นชั่วโมง เวลาชั่วโมงนะครับ ส่วนไอ้นี่เป็น 30 นาทีครับ นี่คือ 4 โมง 30 นาทีกับ 4 โมง นี่คือเวลา 5 นาฬิกานะครับ ตี 5 ตีสี่สิไม่ใช่4 โมง ขออภัยด้วยครับ นี่นะครับ สมมุติว่าเราจะแจ้งเตือนในวันที่ 25 เวลา 17:30 น.ว่าจะทำงานนะครับ เช่น จะทำงานของอาจารย์พิมพ์ชื่อ คลิปวิดีโอการสอน ส่วนเมนูนี้คือถ้าเราอยากจะนัดประชุม นี่คือเมนูที่จะพิมพ์ชื่อว่าเราจะให้ใครเข้าร่วมประชุมบ้างนะครับ ถ้าเป็นงานกลุ่มหรืองานที่ต้องใช้คนหลายคนในการทำ อันนี้คือการกำหนดเวลาว่าจะทำถึงเท่าไหร่นะครับ จะทำซ้ำหรือไม่ ว่าจะทำซ้ำแบบทุกวัน ทุกสัปดาห์ ทุกเดือน ทุกปี หรือเท่าไหร่ก็ได้ครับ สามารถกำหนดเองได้เลย ตำแหน่งที่ตั้งนะครับ ว่าจะทำที่ไหน อันนี้อาจจะไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ หรือถ้าแบบทำงานนอกพื้นที่แบบไปออกพื้นที่อะไรนี่ก็สามารถทำไว้เพื่อเตือนความจำได้ครับ และสุดท้ายนี่คือรายละเอียดครับ เราสามารถตั้งรายละเอียดอะไรก็ได้ครับ สมมุติว่ารายละเอียดที่คลิปสอนแนะนำโปรแกรมต่างๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีเมนูคล้ายๆกับ Microsoft Word แบบนี้ครับ สามารถแทรกตารางได้ เปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเป็นกลับไปข้างหลังหรือไปข้างหน้าก็ได้นะครับ แก้ไขข้อความอะไรพวกนี้ ซึ่งตรงนี้คือส่วนเวลาใช้สำหรับแบบคนที่ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะครับ มีทั่วโลกเลยครับ ถ้าเราเสร็จแล้วเราก็สามารถจดบันทึกได้เลยครับ
นี่นะครับเราสามารถคัดลอกลิงก์เพื่อแชร์งานนี้ได้ให้กับคนในสมาชิกทีมได้นะครับ หรือแชร์ปฏิทินสำหรับคนที่ใช้โปรแกรมเดียวกันได้นะครับ ส่วนปุ่มนี้คือปุ่มเพิ่มการประชุม ก็จะรับลิงก์เพื่อน หรือเริ่มต้นการประชุมเลย ก็ นี่นะครับ จะสามารถกด เปิดไมค์ปิดไมค์หรือเปิดกล้องปิดกล้องได้ เหมือนกับ Google Meet ครับ ถ้าเราไม่เอาแล้ว ไม่เอาตารางนี้แล้ว เราก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อลบได้นะครับ เข้าผิด นี่ครับ สามารถดับเบิลคลิกเข้าไป และจะมีเมนูเปิดขึ้นมาเป็นลบครับ แล้วก็สามารถลบได้เลยครับ และถ้าเราใช้อีเมลของบริษัทนะครับ มันจะมีตารางของงานขึ้นมาในนี้นะครับ ถ้าเขาแบบจัดงานให้หรือเขาแชร์ตารางงานผ่านปฏิทินมาให้ งานทั้งหมดก็จะขึ้นอยู่ที่หน้าฟีดนี้ครับ มีระบบแชทคุยกันกับสมาชิกในปาร์ตี้ ถ้าเราไม่อยากเข้าประชุมแบบใช้วิดีโอก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้คือการลิงก์กับโปรแกรม Microsoft Teams ในมือถือนะครับ สามารถสแกนนี้แล้วเข้าไปใน Google Play แล้วก็โหลดได้เลยครับ นี่นะครับในหน้านี้ สามารถประชุมทันที ประชุมภายหลังโดยการตั้งปฏิทินไว้ให้สามารถเปิดประชุมเองอัตโนมัติได้ครับ หรือรับลิงก์ประชุมของการประชุมคนอื่น นี่นะครับหากเราประชุมทันที ในหน้าของการประชุมนะครับ นี่นะครับ สามารถแชร์ผ่านที่ต่างๆได้เยอะแยะเลยนะครับ มีแสดงคนเข้าร่วม มีแชท มีการยกมือ นี่คือการตั้งค่านะครับ องค์ประกอบก็คล้ายๆ Google Meet ครับ แชร์จอ ถ้าเราประชุมเสร็จ ก็สามารถออกได้เลยครับ ออกหรือยุติการประชุมได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่อยากใช้ นี่นะครับในส่วนของการตั้งค่านะครับ จะมีการเลือกธีมของ Microsoft Teams นั่นก็คือธีมสีเข้มหรือธีมความคมชัดสูง นี่นะครับเลือกได้ตามใจชอบเลย และมีการตั้งค่าบัญชี ว่าจะ ล็อกเอาท์จัดการบัญชีหรือเพิ่มบัญชีที่จะเข้าใช้งานครับ การอัปเกรดเป็นพรีเมียมก็จะสามารถได้รับฟีเจอร์พรีเมียมต่างๆมากมายเพิ่มขึ้นมาครับ ความเป็นส่วนตัว มา สามารถจัดการความเป็นส่วนตัวของตัวเองได้ ความเป็นส่วนตัวก็จะสามารถ แก้ไขข้อมูลของผู้ติดต่อและก็จัดการไฟล์ของเราเองได้ครับ นี่นะครับ สิทธิของแอป ก็นี่เลยนะครับ สามารถ อนุญาตให้แอปเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆของ PC ของคุณได้ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ